สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูข้อมูลเก็บตกขบวนสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นสายทหารวิ่งของแอดนาครับอาจารย์ให้วิ่งหกทุกท่าน ตามนี้ครับวิ่งหกโชคดีจงเป็นของทุกท่าน แนวทางของแอดนา ต่อมาครับตัวเดียวรางวัลที่หนึ่ง ของอาจารย์พจน์พัทยา อาจารย์ให้เลขแปดทุกท่านเลขแปด งวดที่ผ่านมารูปแบบนี้ถ้าจำไม่ผิดจะให้เลขเจ็ดนะครับจะมีอีกรูปแบบหนึ่งทุกท่านคล้ายกันนี้ งวดก่อนอาจารย์ให้เลขศูนย์ก็มาอยู่นะครับแต่ว่า งวดใหม่ไม่เจอทุกท่านเจอเป็นแบบนี้นะครับใครตามแนวทางของแอดพจน์พัทยาทุกท่าน จัดไปเนาะหนึ่งพฤศจิกายนหกห้า ต่อมาครับเด่นบนเลขเด่น สองตัวของอาจารย์เวียงพิงทุกท่านงวดใหม่อาจารย์ให้เด่นสามรองหนึ่งครับ งวดใหม่คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือครับเด่นสามรองหนึ่ง แนวทางของอาจารย์หลุดมาสองงวดติดนะครับสถิติโดยรวมไล่ตามนั้นเลยทุกท่าน ใบเต็มครับเด่นบน เด่นสามรองหนึ่ง ต่อมาครับแนวทางของอาจารย์โอโกดัง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดทุกท่านไม่มีหนึ่งศูนย์หกแล้วก็ไม่มีหนึ่งห้า สถิติสามงวดหลังสุดตามนี้ครับงวดใหม่คือใบนี้ อาจารย์ให้เด่นบนมาที่ห้ากับเจ็ด ล่างเจ็ดนะครับบนห้าเจ็ดล่างเจ็ดของแท้แน่นอนทุกท่าน มารับไปครับโอโกดัง หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกห้า ต่อมาครับเด่นบน ของคนราศีเมษทุกท่านอาจารย์ให้เด่นสามกับห้าครับสามกับห้า ใบนี้เด่นสิบบน วี หนึ่ง ครับเลขเด่นสิบบนของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้าทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้าวันที่อยู่ตรงนี้ครับ แต่ก่อนอาจารย์ใช้ชื่อเขยเมืองเหนือประมาณนี้ทุกท่านคนราศีเมษ อีกใบหนึ่งครับเด่นสิบล่าง วี หนึ่ง เลขเด่นสิบล่างของอาจารย์ ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง หกครับ มาต่อกันที่เด่นล่าง วี หนึ่ง ครับเลขเด่นสามตัวรูปทุเรียน เลขเด่นล่าง วี หนึ่ง ของอาจารย์ได้สอง สาม เก้าทุกท่านสอง สาม เก้า ต่อมาครับเด่นล่าง วี ไอ พี เลขเด่นสองตัว สูตรของอาจารย์ได้สองกับสี่ครับตัวไหนจะมาวินทุกท่าน นำไปเก็งกันดูเนาะระหว่างสองกับสี่ ต่อมาครับเลขประมูลของหนุ่มขอนแก่นทุกท่าน เลขชุดของอาจารย์ตามที่เห็นครับเด่นแปดกับเด่นเจ็ด เด่นแปดก็อยู่แถวบนครับไล่เรียงตามนี้เด่นเจ็ด มีตัวกันอยู่ชุดหนึ่งครับสามศูนย์ เป็นข้อมูลบนล่างทุกท่าน แนวทางของนขกครับของแท้เลขประมูล ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดอมรินทร์ครับชุดงบน้อย อาจารย์บอกว่า ศูนย์สี่ เป็นข้อมูลบนสองเก้าเป็นข้อมูลล่าง ถ้าชอบก็ตีตัวไปกลับครับกันพลาดก็ทั้งบนทั้งล่าง ศูนย์สี่ กับสองเก้า ต่อมาครับสามตัวตรงโต๊ดของแอดกฤษธนกฤษครับ ไปดึงชุดเด่นกันดูครับ ใบนี้ทุกท่านผมได้มาอีกหนึ่งใบครับ แนวทางของคนบ้านโคก มีคำว่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกท่าน หนึ่งพยหกห้าอาจารย์บอกว่ารูดห้าครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ครับทุกท่าน ใบแรกที่ผมลงให้ถ้าจำไม่ผิดจะให้ รูดเจ็ดนะครับอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยเนาะ ใบนี้ผมได้มาอีกหนึ่งใบก็คือเลขห้า ต่อมาครับคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีชุดตำไทย อาจารย์บอกว่าเด่นสามกับห้าครับเด่นไปที่เลขสามแล้วก็รองแปดครับ ชุดสามตัวได้ห้า สาม แปดครับ ชุดเน้นของอาจารย์ครับชุดสองตัวที่อาจารย์เน้นมาให้ก็มี สาม แปด ห้า สามแล้วก็ห้า แปดทุกท่าน ตามนี้ครับคุณไก่วุฒินันท์สอนศรี อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับเป็นรูปแบบนี้ชุดเมาหมัดอาจารย์ว่างั้น ชุดสามตัวชุดเดียวที่อาจารย์ให้มาตรงนี้ได้ห้า สาม ศูนย์ สองตัวได้สาม ห้า สาม ศูนย์แล้วก็สาม สามครับ ต่อมาใครรอแนวทางของแอสตางครับชุดฟันล่าง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าหนึ่งห้าตรงๆครับใบนี้ผมก็ลงให้ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวาครับ ฟันล่างของอาจารย์ก็มี เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งเจ็ดครับ จัดไปครับฟันล่างแอสตาง ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดนิกร ชุดสามตัวของอาจารย์ให้มาเจ็ดศูนย์สามครับไปกลับสองตัวก็ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเจ็ด ใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์วันชัยครับวัดดวงครับชุดเดียวตรงๆอาจารย์ให้แนวทางมาที่ศูนย์สามแปดทุกท่านด้านบนครับ ศูนย์สามแปด สองตัวก็สามแปดทุกท่านจะมาไหมรอลุ้นกันครับ ต่อมาแนวทางของอาจารย์ปิยแผนครับงวดเก่าคือใบด้านล่าง เลขชุดของอาจารย์หลุดครับแต่เลขวิ่งของอาจารย์มีหนึ่ง งวดใหม่อยู่ด้านบนทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ วิ่งเล่นๆของอาจารย์ให้วิ่งหกกับเจ็ดชุดเต็มก็มี หนึ่งหก สองหก สี่หก เจ็ดหกแล้วก็สามหกครับ ชุดพิเศษของอาจารย์ได้หนึ่งหกกับสี่หกครับ แนวทางของอาจารย์ปิยพงศ์ทุกท่านปิยะแผน มาต่อกันที่แนวทางของแอดนากิโนครับ ข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ที่ให้มามีสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง สองตัวก็มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่แล้วก็สี่หนึ่ง ต่อมาก็เป็นแนวทางของอาจารย์คนเพชรครับ ชุดสามตัวของอาจารย์ตามนั้นครับพร้อมกับตัดเล่น ใบนี้เป็นแนวทางของแอดสตางค์ครับสรุปบนตามที่เห็นทุกท่าน สองตัวก็จะอยู่ด้านบนครับด้านล่างถัดลงมาเป็นข้อมูลชุดสามตัว อีกใบหนึ่งของอาจารย์อาจารย์บอกว่าฟาดหนักๆเก้าศูนย์ศูนย์เก้าทุกท่านเชื่อวิ แอดสตางค์ว่าแบบนั้นครับ ต่อมาครับแอดมินเล็กเงินเทวดา อาจารย์ให้แนวทางชุดสองตัวมาสามชุดครับศูนย์สาม สามแปดแล้วก็สามเก้า อาจารย์บอกว่าร้อยเอาหลักร้อยใส่เข้าไปนะครับหลักร้อยของอาจารย์ก็มีศูนย์สองเก้า จัดไปทุกท่านเงินเทวดาของแอดมินเล็ก ต่อมาครับเด็กตากบนทุกท่านเด็กตากบน ไปต่อครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดวินของแอดอาร์ตครับ งวดก่อนไม่ได้ลงให้ทุกท่านงวดใหม่อยู่ด้านล่าง เลขวินของอาจารย์ก็หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ด จับเข้าคู่กันแล้วได้ตามที่เห็นครับ อีกใบหนึ่งครับคู่โต๊ดสามตัวบนของแอดอาร์ต ตามนั้นทุกท่านหนึ่งพยหกห้า ชอบก็รับไปพิจารณาดูไม่ชอบก็ผ่านครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ